Common Rail คือเป็นฝาครอบสีบอลหรือสีขาวใหญ่ๆนะครับ เป็นฝาสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องดราก้อนไอผสมระบบไฟฟ้าก็คือมีกล่องควบคุมนั่นเองนะครับ นี่ครับนี่ดูรุ่นนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นรถ D-Max นะครับ เครื่อง Direct เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ รุ่นนี้นะครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือนะครับ ดูแลง่าย
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจุกจิก แต่ถ้าข้อเสียนะครับ เราดูแลไม่เป็น
ครับ
นะครับ เราล้างห้องเครื่องเอาน้ำฉีดเข้าไปในเครื่องปุ๊บน้ำโดนกล่องกล่องพังนะครับ รุ่นนี้นะครับ ทีนี้คันนี้นะครับเจ้าของรถซื้อมือสองมาอ่าเราก็มาตรวจสอบให้ว่าจุดไหนที่มันไม่ดีนะครับ ก็มาเจอนี่หม้อน้ำมาดูนี่มาดูนี่หม้อน้ำนี่เห็นไหมหม้อน้ำแตกครับ เอฟ ซี ครับหม้อน้ำแตก
โอ้ร้อนจัด
ขึ้นสนิมเลยนี่ครับ แตก
โอ้
นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนเราใช้ไปเรื่อยๆปุ๊บ
ครับ
ความร้อนขึ้นสุดท้ายเครื่องน็อกแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ก็หลายหมื่นบาท
อืม
วันนี้เราเปลี่ยนหม้อน้ำไม่แพง แต่ถ้าเรารอเปลี่ยนเครื่องแพงกว่าไหม
โอ้โฮ
นะแพงกว่าเยอะนะครับ นี่คือหม้อน้ำเขานะครับหม้อน้ำตัวนี้เป็นหม้อน้ำเกียวโต้ครับ นี่นี่เกียวโต้เกียวโต้ทำไมถึงมาเข้าในหม้อน้ำมันเอาน้ำมันเกียร์มาเข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วก็วิ่งแล้วก็วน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 ในนี้
อา
แล้วก็ออกรูนี้ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าวิ่งแล้วมานี่เลยนะ
อา
มันจะวนอยู่ข้างในก่อน
ครับ
มันวนเพราะว่าเขาทำเป็นท่อวนไว้ให้
อ๋อ
น้ำนะครับ ตรงนี้จะเย็น
ครับ
อุณหภูมิน้ำตรงนี้จะอยู่ประมาณ เอาง่าย ๆ ว่าเย็นกว่าข้างบนประมาณเท่าตัว จากจากตรงนี้มาหาฝั่งนี้เย็น จากที่ขึ้นมาบนร้อนนะครับเขาเลยเรียกว่าหม้อน้ำระบายความร้อน ทีนี้ในเมื่อตัวนี้มันเย็นปุ๊บเขาก็เอาน้ำมันเกียวโต้ซึ่งเกิดการใช้งานแล้วมันร้อน เอาน้ำมันเกียวโต้มาหล่อเย็นที่ตรงนี้ เขาเลยเรียกว่าหล่อเย็นนะครับ บางคนไม่ใช้ เอาน้ำมันเกียวโต้วนเลย แบบนั้นไม่ดีครับ เดี๋ยวเกียวโต้จะพัง เพราะเกียวโต้มันต้องการหล่อเย็นด้วยน้ำหล่อเย็นนะครับ นี่ครับรถดีแม็กรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้อ่ะจุดที่สองนะ จุดที่สองคือตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่ทำให้คนเสียเงินหมื่นเห็นไหมนี่ นี่ท่อมาน้ำแตกใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือท่อยางนะ
อา
น้ำออกจากรูนี้เข้าตรงนี้นี่ดูดูสภาพท่อมันดิ
โอ้
ขี้โคลนเต็มเลยนี่เห็นไหมนี่
เออครับสนิมโคลนเต็มเลย
นี่ขี้โคลนเต็มเลยนี่
ครับ
ขี้สนิมแดงเลย
อา
แล้วขี้โคลนตะกันพวกนี้แหละมันเข้าไปอยู่ในระบบ
อา
แล้วมันก็ไปกัดปากเกนกัดลูกยาง
ใช่ๆ
กัดโอลิง เอาง่ายว่ามันมันกัดเนื้อกัดนี่พังหมดอะ
อ๋อ
เสียหายหมดเลย
ครับ
ถ้าเราไม่รีบแก้ไขไม่รีบดูแลนะครับ เจ๊งเลยเอาลองดึงออกดูดิดึงดึงท่อยางนี่ออก ดึงออกให้หน่อย ออกไหมออกไหม
อืม
ไม่ออกนะ
ไม่ออกครับมันยาวมัน
อ่าโอเคไม่ออกไม่เป็นไรครับ แต่ขี้เสียเต็มผมจะผ่า เอฟ ซี ดูไม่ใช่หรอกจะผ่าออกมา
ว่าเราเป็น เป็นเขม่าเลยอ่ะ
อ่าถ้าผ่ามานี้ปุ๊บคือมันแบบ มันดูไม่ได้เลยครับพี่น้อง คือบางทีเราดูภายนอกมันสวยนะ
อ่า
แต่ภายในครับโอ้โหนี่ครับสนิมครับเห็นไหมครับ ภายในนี่คือดูไม่ได้เลย แล้วสายพานก็ไม่ดีด้วยนะนี่ตั้งใจก็เปลี่ยนให้ใหม่นี่สายพานเห็นไหม
ครับ
สายพานไม่ดีเลยนี่ใช้ไม่ได้ เปลี่ยนใหม่แล้ว แล้วของเราเปลี่ยนยางคันนู้น
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยน
ไปไปดูของเราหน่อยปะ คือ คันนี้ครับรถยังใหม่อยู่ครับ รีบต้องรีบดูแลก่อนที่มันจะพังนะครับ ช่าง ทำไมรถถึงจอดทำตัวนี้ทำไมไม่เอาไปขึ้นห้อยทำข้างในครับ
เพราะว่ารถมันเยอะ
เพราะว่าไม่มีที่จอดรถ
ไม่มีที่จอด
ที่จอดรถเยอะ
แม่แรงก็ไม่มีที่จะขึ้นแล้ว
ครับ
เต็มทุกช่อง
ครับ
ถ้าไม่จอดทำตรงนี้สงสัยต้องลอยประมาณสองชั่วโมง
ใช่แล้ว
แต่ ช่าง
ช่างเอาลุยแดดให้เลย
ช่างเขาใจร้อนวันนี้เขาก็เลย มีมีใบกันแดด เอ้ยได้ได้ใบกันแดดยัง ใบกันแดดก็คือใบกระท่อม
ใช่ใช่
ใบกระท่อมกินแล้วมันทำงานได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องกลัวแดด
สู้แดด
เดี๋ยวได้ดูสายพานก่อน อ๋อ สายพานเส้นนี้เปลี่ยนแล้ว สายพานเส้นนี้ เส้นนี้เปลี่ยนแล้วก็เส้นนี้ก็เปลี่ยนแล้วครับสายพาน โอ้พัดลมฟรีปั๊มดีมากเลย
จันดึงของเก่าออกด้วย แล้วก็ใส่หนึ่งหลอดหนึ่งหลอดใหญ่พอดี
น้ำยาเราจะเป็นไงบ้างช่างเก่ง ถ้าสภาพน้ำยาไม่ดีแล้วก็เติมไปเลยเพิ่มไปเลยอะไรที่มันดีทำให้พี่เขาไปเลยราคาไม่แพงหรอก เราทำตอนนี้ดีแล้วดีกว่าปล่อยมันพังหนักๆแล้วมาทำเสียเงินเยอะ
ใช่ครับ
คันนั้นก็เกือบจะเสียเยอะแล้วคันนั้น
อ่าถ้าเครื่องไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
อีกไม่ไม่เกินสามเดือนผมว่านอก
เออถ้าไม่ทำช่วง
เออเจ้าของรถเขาโชคดีน่ะที่เอามาทำก่อน
ครับ
ของพี่ก็เหมือนกันพี่ก็โชคดีที่มาทำก่อน
เออ ใช่ผมเปิดดูเมื่อเช้าเลยผมแปลกใจเอารถผมไม่เคยได้วิ่งไม่ได้ใช้
<laughs>
ไม่เป็นไอเลยขึ้นมาแบบนี้
ครับ
ผมก็งงเลยพอดีเมื่อเช้าผมไปนั่งดูคลิปพี่นี่แหละเพื่อนผมให้ดู บอกไปเลยไปร้านอู่ช่างจันเลยร้านช่างจัน ผมก็เลยมาเลย
คือมาปรึกษากันก่อน
ครับช่าง
บางทีเราไม่รู้หรอกว่าต้องเปลี่ยนอะไร
อ่า
มาปรึกษาก่อนว่าเอ๊ะแล้วผมมีอาการแบบนี้
ครับ
จะต้องทำยังไง
อ่า
มาปรึกษา
เพื่อนก็ว่างี้แหละไปปรึกษาเขาก่อนเลยก็ได้ว่ามันเป็นอะไรจะต้องทำยังไงยังไม่ต้องรีบทำก็ได้ไปคุยเขาก่อนให้เขามาดูรถก่อน
ใช่ ใช่ใช่
อ่าผมก็รีบมาเลย
มี เอฟ ซี บอกว่า ช่างเมื่อก่อนผมเราไปทำที่ต่างจังหวัดนะ
ครับ
ถ้าเราไม่บอกให้เขาทำเขาก็ไม่ทำ
อ่า
อย่างของพี่คันเนี้ย พี่ไม่ได้ตั้งใจจะมาเติมยาฟรีปั๊ม
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำโน่นทำนี่
อ่าเดี๋ยวผมจะมาปรึกษา
แต่เรามาปรึกษาก่อน
มาปรึกษาช่าง
พอมาปรึกษาปุ๊บช่างก็ให้เหตุผลว่า
ครับ
เออของพี่ตัวนี้มันเสื่อมนะ
ครับ
สายพานมันแตกรายงานนะ
ครับ
สายพานตัวนี้มันก็ใกล้จะขาดแล้วนะ
อ่า
น้ำยาตัวนี้ไม่พอนะ
ครับ
อ่าจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เป็นคำแนะนำ
อ่า ครับ
แล้วก็ชี้แจงว่าทำทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท
ครับ
เกินงบเราไหมอ่าถ้าเกินงบเราก็
อ่า
วันหน้าเราค่อยมาทำก็ได้แต่ถ้าสองพันเราโอเค
ใช่ครับ ครับ
เราก็ทำไปเลย
ทำแล้วเรากลัวกลัวครับกลัวมันจะมีปัญหาเยอะกว่านี้
อ่า ใช่ครับ
ครับ
เราทำวันนี้สองพันทำว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงหรอก
ไม่แพงครับไม่แพง
แต่ถ้ารอให้มันพังแล้วมาซ่อมอ่ะ
หมดเลยครับ
สองหมื่นไม่อยู่นะ
ครับหมดเลย
แล้วก็ใช้เวลานานอีก
นานด้วยครับ
หนึ่งเสียเวลา
ใช้ต้นใช้งาน
สองเสียเงินอีก
ครับ
สามทำไปแล้วจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นแหละปัญหาครับ
เออวันนี้เรามีเวลามาดูแลรถเออมาดูเหอะ
ครับผม ครับ
แต่ถ้ามาแล้วอย่าตกใจเด้อ
ครับ
อุ้ยทำไมลูกค้าเยอะจัง
รถเยอะผม
มาแล้วไม่มีที่จอด
ผมวิ่งผ่านมาหลายรอบแล้วเพราะว่าจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องแต่เขามาโอ้โหรถเยอะ
ผ่านมากี่ครั้งถึงสามครั้งไหม
แต่ สองครั้ง
สองครั้งแล้วมารอบแรกคนเยอะ
คนเยอะ อันนี้มารอบที่สามเนี่ยมันต้องต้องเข้ามาเลยเพราะเครื่องรถเรามีปัญหาเลยต้องเข้ามาปรึกษาก่อน
ครับ
ผมมารอบที่สามแล้ว
ครับอ่าดีดีแล้วก็ดูดิ ดูดิครับรถงานเข้าเข้าออกเข้าออกทั้งวันเลยครับ
ครับผม คนเยอะโอ้โหมาตกใจเลยอะคนละวันอ่ะ
ครับครับโอเค
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับฝากด้วยนะครับที่กดไลค์กดแชร์
ครับผม ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ